คนมีอายุนะครับต่างวัยกันมาก
คนที่มีบุญญาธิการ ที่คู่ควรกับ
มาไม่ทัน
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ตกใจหมดเลย
จันทรอยแจวฟ้า
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
เด่น คืนเพ็ญ
ครับขอบคุณครับ
โอ้
ขนาดร้องยังไม่ไหวเลย
ไม่เที่ยวไม่เที่ยว
ไหวไหมเนี่ย
จันทรอยแจ่ม ฟ้า เด่นคืนเพ็ญ มองเห็น เย็นตา กระจันคนเก่า เราว่า ยายตาทำนาสองคน
วันน้องชมจันเจ้าขา ฉันจะ ขอเข้าขอ แก ยังรอขอแหวน รอยแดงใส่มือน้องข้า หน้ายน
โบราณเปรียบเลยเอ่ยไว้ ให้เรา หนึ่งในกมล
ไม่ซึ้งทั้งนั้น
ดวงจันทร์ผูกพันกับคน เหตุผลมีมา มากมาย ลอง
เสด็จพี่นะเสด็จพี่
ลองหนึ่งสอง
พบกับเพลงที่ชอบสุขเป็นข่าวนะครับ
สวัสดีครับ
รับบท เป็นราชบุตรกิจสินชัยตัวที่สามครับต่อจากน้องยอด น้องยอดก็ต่อจากเพลงน้องบิ๊ก
จันทราเต็มดวงโดดเด่น
มันเป็นเสียงเข้มไม่ต้องมาเปลี่ยนเสียง
กระต่ายยังเต้นล้อ จันทร์ ดวงใจ กระต่ายหมายมัน ชมจันทร์ทุกวันไม่ วาย ไม่มองด้วย
เพียงมองสองหูชูชันอ่อนจันโปรดจงได้เมตตา ยังลอยคอยดวงลุงลา จากฟ้า มาไกล กระต่ายเอ๋
แม่คุณแม่คุณ
ยอะไรเล่า
เฮ้ย หันมาก่อนได้ไหม
มองไหม
เปิด
อายนะ
โอ้ โอ้
เขาอีกแล้วเนี่ย
หนุ่มชะแง และสาว เฝ้า ปองรัก
โอ้
ขอบคุณครับ
สมัคร รักมัน พันไม้
อุปสรรค รักหญิง ของหญิงชาย
มีมากมายศักดิ์ศรี
ครับ
ที่ต่างกัน
เทียบกระต่ายไม้ ปองมองจันทรา
เพียงเต้นไป เต้นมา
เดี๋ยวมา
ในตาควัน
จะเปรียบชาย กับกระต่ายก็ คล้ายกัน
อันยิ่งรวยสวยนั้น คือจันทราย
ไม่รวยแต่ปองคนสวย รวยทรัพย์นะแฟนหลากหลาย
ขอเตือนหญิง คือชาย จะกลายเป็นกระต่ายเต้น เอ่ย เดี๋ยว แหม
นี่
ดูสิเตรียมกดชัตเตอร์อย่างเดียวเลย
จะห้ามไง จะห้ามไงไม่ทันแล้ว
ทำไมล่ะ
พี่รอฉากนี้เลยแหละ
เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรกัน
อะไร
งงไปหมดแล้ว
เอา
เมื่อกี้ยังเป็นคนแก่อยู่เลย
ก็ งงใช่ไหมผู้ชายแก่คนนั้นกับเราน่ะเป็นคนคนเดียวกันเพียงแค่เปลี่ยนแหวนก็เป็นเปลี่ยนคนแล้ว
เออนี่เมื่อกี้แก่แล้วนะ
ใช่
อันนี้แก่กว่าเก่าอีกอ่ะ ล้อเล่น
เด็กเด็กหงายท้องเหรอ
ล้อเล่น
เออเราเล่นเหมือนกัน
เป็นความจริงเหรอเพคะ
เป็นความจริงเรานะชื่อว่าปิ่นสินชัยเป็นสายเลือดของพระปิ่นทอง
สินชัย สินชัยพระปิ่นทอง
เจ้านะเป็นคนดี เรานะชอบเจ้า เดี๋ยวจะพาเจ้ากลับสู่แผ่นดินมิถิลาแล้วทูลขอต่อเสด็จพ่อแต่งงานกันเลย
แต่มันต้องสัญญานะเพคะระหว่างทางที่ ไปเฝ้าเสด็จพ่อต้องเล่าต้องเล่าให้ฟังทุกอย่าง
อยากจะรู้อะไรอ่ะเล่าได้หมดแต่แต่ห้ามพูดแกอีกทีนะ
ทำไมล่ะเพคะ
ลองลองลองพูดสิ <laughs> มาเดิน
ชมการแสดงกันต่อไปครับฉากนี้ พบกับนางผีขโมยครับ